สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ มื้อก่อนพาไปอัน ไปถอนกระเทียมมาแล้วค่ะ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมา ดองกระเทียมค่ะ มาดองกระเทียมน้ำผึ้งไว้กินค่ะพ่อแม่พี่น้อง สูตรนี้เลยเป็นสูตร ดองน้ำผึ้งค่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้อง มาเริ่มกันเลยค่ะพอดีพาไปเก็บกระเทียมอยู่ในสวนมากค่ะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกระเทียมสดค่ะ วันนี้เรามาเอ็ด กระเทียมดองน้ำผึ้งค่ะพ่อแม่พี่น้องส่วนผสมเฮากับ ส่วนผสมเฮากับกระเทียมสดค่ะ ประมาณโลครึ่ง โอ้ยคือหนักแก ประมาณโลครึ่งอ๋อมันมีน้ำพร้อมประมาณโลครึ่งพ่อแม่พี่น้อง ประมาณโลครึ่ง น้ำตาล น้ำตาลสองถ้วยค่ะ น้ำส้มสายชู สองถ้วยคือกันพ่อแม่พี่น้อง น้ำส้มสายชูสองถ้วย น้ำตาลสองถ้วย เกลือ เกลือเกลือซ้อนครึ่งค่ะ ซ้อนโต๊ะ ซ้อนโต๊ะครึ่ง น้ำผึ้ง อันละเอาหวานแน่ค่ะ เป็นก็เป็น เป็นห้าช้อนโต๊ะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ส่วนผสมเฮากะมีเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวพาเราเอาอัน อ๋อมันนั่นนั้น โอเคพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็น้ำพ่อแม่พี่น้อง น้ำเป้าลิตรครึ่งค่ะ เบิ่งกันเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง น้ำลิตรครึ่งค่ะ นะน้ำลิตรครึ่ง น้ำส้มสายชูสองถ้วยพ่อแม่พี่น้องโอ้โอ้เดี๋ยวพาเซอร์ไปเลยค่ะ น้ำส้มสายชูสองถ้วย อันจริงๆแล้ว จริง ๆ แล้วผ้าละใช้น้ำส้มสายชูบ้านเฮาค่ะ แต่ว่าทีนี้ว่าน้ำส้มสายชูบ้านเฮามันเหลือมีหลายผ้าก็เลยเติม น้ำส้มยูนีเซอร์ค่ะ ก็เป็นน้ำส้มสายชูคือกันล่ะค่ะ คือน้ำส้มสายชูบ้านเฮามันละเป็นน้ำขาวค่ะ แต่น้ำส้มสายชูอยู่นี่ละเป็น แบบน้ำส้มน้ำส้มมันเอซิกแอปเปิลน้ำส้มเอซิกเอ่อสมุนไพรที่ภาษาเป็นน้ำส้มเอซิกสมุนไพรค่ะ ผ้าอัน วันนี้ผ้าเสื้อน้ำไหลนะคะเพราะว่า ผ้ามีสองขวดโหลค่ะ แล้วก็เสื้อน้ำตาลพ่อแม่พี่น้อง น้ำตาลสองถ้วยค่ะ เกลือซ้อนครึ่งค่ะ ซ้อนโต๊ะครึ่งค่ะ สูตรนี้เราเอาะหวานเอาะส้มค่ะ แล้วก็น้ำผึ้งห้าช้อนโต๊ะค่ะ เสื้อน้อยเสื้อหลายกะแล้วแต่ไปเลยค่ะ แต่ผ้าเอ็ดตรงนี้ค่ะ สูตรนี้เราเอาะส้มเอาะหวาน เปรี้ยวนำค่ะ เปรี้ยวนำหวานตามค่ะ แซ่บหลายๆค่ะ เคยเอ็ดแล้วเทื่อนึงค่ะ ก็คือเว้าค่ะ อันซองกับพามีแม่นเป็นซองเอ็ดอาหารค่ะ ไม่แม่นเป็นซองทางการ มันเป็นการดำรงชีวิตของผ้าอยู่ต่างแดนเท่านั้นค่ะ เป็นไลฟ์สไตล์ของผ้าเท่านั้นที่ว่าอยู่กินนั่นเลยเอ็ดนั่นเลยเท่านั้นค่ะ แล้วก็อีกอย่างเฮาเอ็ดแบบนี้มาแล้วมันมันแซ่บมันใช้ได้มันดีนะคะ คือสำหรับท่านที่เอ็ดอาหารไม่เป็นก็ไม่ต้องกังวลเลยเพราะเป็นภาคก็เป็นคนเอ็ดอาหารไม่เป็นค่ะไม่เคยไม่เคยเอ็ดมาก่อนค่ะ อยู่บ้านเฮาคือภาพเป็นน้องคนเล็กนะคะกับเป็นลูกคนจนนี่แหละค่ะ แต่ว่าเฮาเป็นน้องผู้น้อยเฮามีมีมีค่อยได้เอ็ดผลือค่ะกะละมีอันคนพ่อให้มันละลายพ่อแม่พี่น้อง แล้วเฮาก็จังไปเทเซอร์ขวดค่ะ ขวดโหลรสชาติอันนี้ก็ละแบบเปรี้ยวนำหวานตามพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ได้รสชาติของเกลือตัดนิดนิดหน่อยค่ะ เปรี้ยวนำหวานตามโอเค อันน้ำตาลละลายหมดแล้วค่ะ ใส่ได้แล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆสไตล์แม่ผ้าแต่ก็ใส่ได้คือกันพ่อแม่พี่น้อง ก็เยอะว่าว่าสำหรับคนมือใหม่ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ มันใส่ได้อยู่พี่น้องมันแซ่บที่เสียงจวดจ้าดเนี่ยเพราะว่าน้ำมันหกสเตาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> น้ำมันหกสเตาค่ะ โอเค มันละลายหมดแล้วค่ะ โอเคตอนนี้ก็พอแล้วพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวเราเราไปจัดกระเทียมเสื้อโคตรค่ะ กระเทียมค่ะพ่อแม่พี่น้อง กระเทียมสดๆมาจากสวน อันนี้ละบาทแน่ค่ะ ที่แรกก็ดีเจอค่ะนะบาท อันนี้มันไม่ได้แป้วไม่ได้แม่ได้บาทจ้าอันการขุดพ่อแม่พี่น้อง ที่แรกก็ดีเจอเนาะค่ะเนาะลูกชายมาซอย โอ้ย อันเฮาก็เลยไปนั่งพักอยู่ในหมนะคะยายโนแม่เปิ้นนะ ก็เธอลูกชายซอย เฮาก็โอ้ยดีแท้เนาะลูกชายมาซอยเปิ้นเปิ้นอันหยุดเครื่องมือค่ะ มาซอยแม่ แม่บอกแม่อยู่สวนเด้อเปิ้นก็เลยตามมา อันบัดแล้วรถ โอ้ย จนลุเอ็ดจนแล้วนะคะจะไปเบิ่ง เซท่องหลายพ่อแม่พี่น้องลุซับโหเละเลยค่ะซับโหกระเทียมเละเลยพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย อัน เฮอซอยดีหรือไม่ดียังวะ อัน ขั้นกลับไปได้นี่ ลูกไม่ต้องทำแม่ทำเอง <laughs> ประมาณนั้น อันนี้ก็โหใหญ่เนี่ยส่วนมากเราเป็นโหน้อยพ่อแม่พี่น้อง อันนี้โหงามเนี่ย นี่เลยไปฝาก น้องเงินคนไทยค่ะ โอเคเรามาเอา กระเทียมลง อันขี้ร้ายขี้ร้ายเขากินเองพ่อแม่พี่น้อง อันงามๆเขาเอาไปฝากหมู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าเฮาสำหรับเฮาเฮาได้กินตลอดอยู่แล้ว มันอยู่ในสวนเฮา อันงามๆเอาไปให้น้องกินค่ะ โอเค โหน้อยโหใหญ่ปนปนกันไป เสียงดังนี่เด้อค่ะเด้อ ลูกเต้าอยู่ครบ ก็โอเคอยู่ได้พ่อแม่พี่น้อง กระเทียมก็ปลูกตามมีตามเกิดนะคะ ไม่ได้เขาไม่ได้อัน ความรู้เพิ่นเลยในการปลูกค่ะ แต่ก็ได้กินคือกันพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งไง ได้กินคือกันค่ะ ที่แรกว่าเอ็ดปูไปฝากน้องพร้อมค่ะ น้องไม่ค่อยสะดวกนะ เฮาเจอหลายๆค่ะ ก็เลย เอ็ดกระเทียมดองไปฝากน้องค่ะ นัดเจอกันอยู่ อาหารไทยเฟสติวัลก็ไม่จักเวลาถ่ายคลิปได้บ่ค่ะ เพราะว่ามันถ้าคนหลาย ถ้ามีปัญหากันแล้วไม่ได้ถ่าย คันถ่ายได้ก็ละถ่ายมาเฮ็ด พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำค่ะ ปิดได้บ่ โอเค ปิดได้อยู่ เท่านี้ค่ะ อันนี้ของเฮาเองนี่ อันนี้ละโหเล็กโหน้อยค่ะ กระเทียมดองนี่พ่า เอาเฮ้อเวลากิน ขนมปัง ผ้าแล้วก็เอาเฮ้อสามีกินนำพร้อมค่ะ ล้นพ่อแม่พี่น้อง เอ็ดนั่นเลยบาทนี่นะ อยู่ในมือก็ยังเหลืออยู่ <laughs> ล้นค่ะ อันนี้เราเป็นโฮเล็กโฮน้อยค่ะ อยู่ในมือกันล้นพ่อแม่พี่น้อง อันนี้สงสัยละ ได้เอาไว้กินสดค่ะ โอ้ย เอา เป็นแน่นั้นละไม่ได้อยู่ผู้เดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยะหลายๆค่ะ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้เอาลงนำค่ะ มันหล่นพ่อแม่พี่น้อง โอเค แล้วก็เฮาก็ เอ็ดได้ในนี้แล้วก็ เธอเอ่อเธอว่าซั่นโอ๊ย ถ้าให้น้ำเย็นนิดจักหน่อยแล้วก็เฮาก็จะเทลงกระเทียมค่ะ โอเคพ่อแม่พี่น้องน้ำ เย็นแล้วค่ะ เอาเฮาเอามาเสิร์ฟอัน โหลเลยค่ะ เสิร์ฟท่วมเลยค่ะ เอากับปิด So.
เสร็จแล้วเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เก็บไว้ประมาณ หนึ่งเดือนค่ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเรากิน ประมาณสามอาทิตย์ก็เริ่มกินได้แล้วค่ะ ประมาณหนึ่งเดือนขึ้นไปค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็เริ่มกินได้แล้วค่ะ แซ่บไปหลายค่ะพ่อแม่พี่น้องเป็นสูตรง่ายๆสไตล์แม่ผ้าคือเก่าค่ะ มือใหม่ เอ็ดได้เลยค่ะ แซ่บไปหลายค่ะ ขอบคุณในไลน์ค่ะพ่อแม่พี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ทั้งขาเก่าขาจร ที่แวะมาเยี่ยมมายามมาเป็นกำลังใจค่ะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปใหม่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งค่ะ สวัสดีค่ะ